ไม้ป่านะคะ ผลไม้ป่าลูกใหญ่มากเลยนะคะ บักเล็บแมว ยังไม่สุกนะคะกำลังเขียวๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไปเราไปเดินออกกำลังกายต่อวันนี้ สาวอุ้มบ่ได้ไปเฝ้าบ้าน อยากไปน้ำเขาเลยนี่
โอ้ยไปกัน
ไป
บาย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 น้องกันได้ดีบายดี
บอดีแล้วเฝ้าไปแห้ง <laughs> จวดอย่างเดียวเลยเฮ้าบัดนี้จวดจวด มาเด้ออุ้มเอ้ย ไปไปออกกำลังกายต่อ เราจะไปออกกำลังกายนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่ลงตนสะการบินไทยเมืองเนี่ยเป็นหยังล่ะ ฮะ ตนสะการบินไทยนี่คือสิโบยพ่อใหญ่เสียมไปลัดเอาปองใดบุเนาะ ปล่อยไปเลย พ่อใหญ่เสียมไปลัดเอา อยู่ฟังทางผุน น้ำมันเลิกดีล่ะ เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นมันคอยเงียบหายไปเลย อดสาไปซื้อที่นอน ไปแล้วค่ะชมบั้นท้ายนะคะบั้นท้ายอวบๆนะคะ ไฟแดงไฟกระพริบกระพริบ เห็นป้ายเขาบอ เขาบอกว่าหยุด เลี้ยวได้เลี้ยวได้ จวดอย่างเดียวพี่น้องจวดอย่างเดียว นี่สิไปเจาะเคาะป้ายเพิ่นสิ ไป
ย่างกันได้ย่างกัน
แวะตายแวะขวา
ย่างไปดีดี จากวิทย์คนนี้
<laughs>
เดี๋ยวแต่เมียมาว่าน้ำถึง
ไป ไปน้ำอยู่ เฮ้ยตะกี้คือพ่ออาแม่เบรกกับเบรกเอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝ่าวน้ำแม่แม่เฮ้ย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  แม่เบรกกับเบรกเอาเอา หือหือ รีบมากค่ะรีบมากเอ อเอาไปไส
สวดไปแล้ว
ผ่อนบ่ โอ้ผ่อนบ่ลุ่มอยู่หันยันแม่บ่มาน้ำเหมือนกันกับแม่ตายเลยกันนี่ <laughs> เหมือนกันกับแม่ตายเลยนะ แม่พาจวดกับจวดแม่พาเบรกกับเบรก แม่บ่มากับแนมทางเนี่ย เอ้ย ยันแม่แซง เอ้าผู้ใดล่ะนั่น โอ้ ไอติมขายดีบ่น้อ ไอติมขายดีบ่ แดดฮ้อนๆจังสิ เหลือบ่น้อ
ครับ
ขนมปังแน่จักอัน <laughs>
แม่ประมาณ
เออบ่มีคนมาไอติมเลยติ๋วโอ้ยเนาะ จวดอย่างเดียว มาหอดเลยแซงน้องเลยวันนี้แหม่
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวแซงไงเด้อแม่สี ป้าพอหาปลากระพง
แม่น
<laughs> ยันแม่ออกก่อน <laughs> ทิมน้อง <laughs> ตาน้องน้ำ
ไป
<laughs> สายจวดเนาะ
ผมมองมันก็ติดหน่วยดีเนาะ
เออ เสียงแบ่ห้องเสียงง้อห้องแล้ว
เงี้ยนแม่ล้น
อืม
ติดอยู่บัดนี้มันไปมาหน่วยใหญ่แล้วก็ยังล้น มันเกือบหมดต้น ถ้าคนตายเดินออกกำลังกายครับ
คุณตาแล้วสิเมื่อยอ่ะ พี่ปีกับพ่อใหญ่เสียมบ่เมื่อยได้ มิ่งกับพ่อพริกแล้ว ขาเหียนกับขาเหย้าเนาะ <laughs>
ไป
ขาเหียนเหียนกับขาเหย้าเหย้า
ไปย่างได้ไหมล่ะ ต้องจับน้ำกดเห็นบ่
เจ้าผู้ชายหน่วยนายหน่วยนาย
ไป ไปย่างดากนี่เด้อ เอามิ่งออกก่อน
โอ้อยากแวะน้ำปีคือกันนะ <laughs> พี่พาแวะไปกินหญ้าก็จะไปน้ำปีเอา
เอาอยู่ดากอยู่ดากให้น้องออกก่อนไป
ไปให้น้องออกก่อน
เออ
ตัวยางเร็วเนาะ
ออกก่อนแล้วก็เลี้ยวหลังเลย ไปเออ
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
เออน้องก็พาไปจะซ่า
ไปเลยไปเลยจวดจวด ไปไปกับไป ไปไหนก็ไปกัน ตรงอย่างเดียวออกหนทางพุ่นละเฮาล่องเบิงไม่ได้เดินออกทางนานแล้วนะคะเนี่ยถ้าบ่ได้ไปงานไปแห่งานก็บ่ได้ออกหนทาง พี่เด็ดใบคามาพี่บ่กินน้องเอาคาบเข้าปากบับพุ่น <laughs> คาบเล่นซื่อๆมันเขียว เอาพากันกินกระถินริมรั้วพุ่น เอาเอา
ต้นหนึ่งเป็นอยู่เด้
เอาละบัดนี้พอพริกสิพาหลานไส้ไปได้บ่น้อ ยังบ่อยากเดินเลยอะ แซ่บหลายข้างหัวนี่ พุ่น ต้นมะลุม ผลไม้ป่าค่ะกำลังตาเขียวๆเลยนี่ผลไม้ป่านะคะ ผลไม้ป่าลูกใหญ่มากเลยนะคะบักเล็บแมว ยังไม่สุกนะคะกำลังเขียวๆ โอ้ยจองไว้จองไว้ต้นนี้เดี๋ยวสิมาเก็บ โอ้ยสิพากันหอดใส่ง่ายบ่นี่
ก็เพิ่มพลัง
แวะข้างทางตลอดเลย
เขาเอาเร็ว มันใกล้เครียดเรื่องน้ำเล็บแมวแล้วก็มาหา
กินบ่ น้ำบักเล็บแมวพี่ปีบ่กล้าเอา <laughs> ยันน้ำเล็บแมวเกาะมือ เจิบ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  สร้างเขาป้าอยากกินหญ้าก็บ่กล้ากินยันน้ำบักเล็บแมวเกาะ สิฮอด สิฮอดเส้นทางข้างนอกแล้วค่ะวันนี้จะเดินอ้อมออกไปทางหน้าศูนย์นะคะ ชมบ้านท้ายนะคะ หุ่นหุ่นจะเท่ากันอยู่แล้ว
โควิดเห็นตะมูอันนี้ไปหลายได้ยัง
ละแงกันเฮ็ดหยังก็ว่า อะ
อันเห็นอันน้องดึงอันนี้ก็ยัง
อีหยังเห็นน้องกินหยังก็สิกินน้ำน้องแท้มื้อนี้ต้าวมิ่งพาไปเที่ยวหน้าศูนย์อู้เพิ่นมาแต่ไสพุ่น พุ่นข้างหน้าเฮาพุ่นเพิ่นมาแต่ไส ฮึ สร้างครอบครัวเพิ่นติ โอ้ สี่เชือกข้างหน้านะคะ อืม
เนี่ยตายตัวหน่อยอันนี้พูดเหรอในบ้านตะกลางพ่อมตัวที
โอ้ พี่นกแก้วตัวนี้
ตัวใดเล่นก็ไปทำกันหมดเลย
<laughs> ไปหมดหมู่ <laughs>
อ่าจะได้ทุกคนน่ารัก
เออกระดิ่งทองอะสัน <laughs> ผู้ช่วยหมอยามหมอมาก็ไปเป็นผู้ช่วยหมอยามนั้นก็ไปเป็นเด็กเลี้ยง <laughs> งานเราหลายอีหลี ควายว่าสันเต็มคอก เอ้ยบ่ได้พักได้ผ่อน ออกสู่เส้นทาง อยากกินเคฟติ <laughs> เด็กน้อยอยากกินเคฟ <laughs> ยกมือเกเรเกเรอยู่อยากกินเคฟว่าสัน โอ้ขอแม่สีแม่สีแม่สีขอเงินแม่ไปกินเคฟมาสั่น <laughs> สิซื้อเคฟสิซื้อเคฟ เออขอเงินแม่สิซื้อเคฟ
บอกเนาะสิโทรมาสั่งเพิ่นก่อนนะ
<laughs> ไผสิหูว่าสิออกมาทางนี้ <laughs> วันนี้เรามาออกสู่โลกกว้างนะคะ มาเดินบนเส้นทางใหญ่ นานแล้วไม่ได้เดิน
มิ่งมาสู่มือได้มิ่ง
หน้าศูนย์นะคะหน้าศูนย์ของเฮา โลกของช้างสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมสวย เรือวัฒนธรรม <laughs> เอาว่าจ้าไอติมบอ เออไอติมมิ่งมงคลจ้า พี่ปีเป็นคนขาย <laughs> สิไปตายสิไปกินหญ้าเตียนว่ามีหญ้ากินดอกมันเหียน ไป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 
จวดเลยผู้สาว ใส่แจ้งไว้
ไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ ไปน้ำน้องมิงเด้อ ไปแล้ว อย่าแซงน้องอย่าแซงน้อง บ๊ายบายค่ะ